รอบที่แล้วมึงได้กล้องอะไร ได้กล้องของเล่นมา รอบนี้มึงได้กล้องอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ก็กล้องเนี่ยกล้องของจริงเนี่ยเขาแถมมาให้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนี่มันมีที่ใส่
เดี๋ยวกูต้องการแบบหน้าชัดหลังเบลอมึง
ก็เนี่ยแหละทั้งชัดทั้งเบลอร์ ส่วนใหญ่จะเบลอถ้ามือไม่นิ่งตื่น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 ด่วนเลยด่วนเลย
อะไรของมึงเนี่
ด่วนเลยค่ะด่วนค่ะด่วนตื่นค่ะตื่น
ย โอ้โหจะตี 4อยู่แล้ว
ด่วนค่ะตื่นตื่นเรื่องใหญ่แล้ว
อะไร
นี่ฉันได้กล้องมาให้เธอใหม่แล้วนี่แก้ต่างรอบที่แล้วมันไม่ใช่นี่พอใจแล้วนะได้ยกซิปไหมเนี่ย มีที่แถมเมมมาให้ด้วย จะได้ไม่ต้องโวยวายอีกซื้ออะไรมาให้ก็ไม่รู้นี่พอใจแล้วใช่ไหม
อะไรของมึงเนี่ย
เอาก็เอามาให้แล้วก็เห็นโวยวายก็เพิ่งเห็นว่ามันอยู่ข้างล่างฉันก็สั่งมาให้เธอไง
เท่าไหร่
900นิดๆ
กูให้มึงไป20,000แล้วดูมึงได้กล้องมาแต่ละอันรอบที่แล้วมึงได้กล้องอะไรได้กล้องของเล่นมารอบนี้มึงได้กล้องอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ก็กล้องเนี่ยกล้องของจริงเนี่ยเขาแถมมาให้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนี่มันมีที่ใส่อะไรอะอะแดปเตอร์เมมมาให้ด้วยนี่เป็นเซตครบเซตเลย นี่ นี่เปิดก่อน ก็บอกแล้วมันคือกล้องมันเป็นกล้องของจริงเนี่ยมันผิดตรงไหนเนี่ยนี่มีถุงให้ถุงก็มีสายชาร์จก็มีครบ นี่ คู่มือก็มี แบตก็มีเมมก็มีเมมอยู่ในนี้นี่เมมอยู่นี้ใส่อยู่ นี่ก็ใส่นี่ทำให้ดู โอ้ยใส่จังไหนเนาะบัดนี้ อ๋อต้องล็อกก่อนเอาล็อกยังอ๋อเดี๋ยวใส่ผิด สักครู่ รอแป๊บหนึ่ง
มึงเอาเสื้อกูไปใส่ทำไมเนี่ย
เธอไม่ใส่ฉันก็ใส่สิ นี่ดูนะเปิด นี่เวลคัม นี่ดู นี่ ถ่ายรูปได้ ถ่ายยัง นี่ <laughs> ขำอะไรบอกแล้วว่ามันถ่ายได้ ถือถ่ายให้สิจะได้ดูตัวอย่าง เร็ว
แล้วทำไมกูต้องทำให้มึงด้วย
เห็นไหม เอาก็มีโหมดมาให้ไงเยอะเลย ถ่ายแล้ว นี่ดูรูป นี่ เห็นไหมนี่ถูกด้วย อ้าว น้องกูดบายแล้ว พอใจแล้วนะ นี่ซื้อมาให้แล้วค่ะ นี่แถมมาให้ด้วย ที่อยากเอารูปก็เสียบคอมแป๊บเดียวก็ได้
กูให้มึงไป 20,000มึงได้กล้องอะไรมาอีกแล้ว
save งบจะได้ไม่เปลือง
มึง save งบอะไร20,000ได้กล้อง900
นี่แถมนี่มาให้ด้วยเห็นไหมเนี่ย แถมเนี่ยชาร์จมาให้ด้วย มันผิดตรงไหนอะ
แต่กล้องเนี้ย
ซื้อมาให้ครับบ่น
กูยอมรับว่ามันดีกว่าอันที่แล้วชัดเลยแหละ
เออเห็นไหม
แต่900กูต้องการ20,000กูคืนมา <laughs> มันไม่ กูจะเอาไปถ่ายรูปกูจะไปเที่ยวกูต้องการแบบหน้าชัดหลังเบลอมึง
ก็เนี่ยแหละทั้งชัดทั้งเบลอร์ ส่วนใหญ่จะเบลอถ้ามือไม่นิ่ง <laughs> ซื้อมาให้แล้วพอแล้วนะคะ พอใจแล้วนะคะ
แล้วมึงเป็นอะไรชอบเอาเสื้อกูไปใส่เนี่ย
เรียบร้อย ก็หล่อนให้ฉันใส่เอง
ไม่เคยพูด
เคยค่ะ เคยพูดไว้เมื่อก่อนหน้านี้ ถ้าอยากใส่ก็ใส่ได้เลย
ไม่เคย
พูดค่ะ บอกว่าถ้าเครื่องสำอางใช้ก็สามารถใช้ได้เลย ไม่ต้องขอ
ในฝันมึงหรือเปล่า
ไม่ เธอแหละ เอามาให้ ฉันจะไปละ
ไปไหน
ไปเที่ยวข้างนอก
มึงจะใส่ชุดนี้ไปเที่ยวเลยนะ
ใช่แล้ว
คือจะใส่ชุดนี้ไปเที่ยวจริงๆ
ใช่ ฉันจะไปเที่ยวละ
จะตี 4แล้วมึงจะไปเที่ยวไหน
ขอตังค์ <laughs> ขอตังค์หน่อย ได้ไหม
<laughs> ไม่มีให้แล้ว